ก็ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้เรามาเข้าดาว พร้อมมาเลยนะครับ ก็เป็นการ ฉลองข้ามปี 2564 นะครับ ก็ย่างเข้าสู่ปี 2565 ผมก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ จง ประสบแต่ความสุขความร่ำรวยนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดเงินให้ได้เงิน คิดเงินให้ได้ทองนะครับ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ถูกหวยหลาย ๆ ตัวนะครับผม วันนี้ก็นะครับก็ชมบรรยากาศ ที่ นะครับ บ้านสวนซอย
แม็กแม็กแม็ก
แล้วสวัสดีลูก สวัสดีครับสวัสดีครับนะสวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เอาเลย
ไหนอยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่นครสวรรค์
เอาเหรอโอเค จัดไปลูกอย่าเมามากนะ รู้เปล่าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับผม มามา มาปอนมา มาปอนมา มาปอนมาไป ไปมา ไป ไป
ไป
มามา เอาละไปมาแล้ว
ไปเข้ามาด้วย
สวัสดีปีใหม่แล้ว ไปมาไปมาแล้ว เห็นป่ะปอยเห็นป่ะเอาไปสวัสดีปีใหม่เอ้า3 2 1สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่
เอาแม่มาพอดีเลยแม่มาสวัสดีปีใหม่กันแล้ว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมาร์คเร็ว เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ จอยมาสวัสดีปีใหม่แล้ว มาแล้ว
มา
ได้ เดี๋ยวแม่ถ่ายก่อน สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ สวัสดีครับเอาไปมาจิมไปไหนอ่ะ เอาเลยไปมา เอาว่าโน่นแม่ถ่ายรูปโน่น
เอ้ยยังมันสูงเท่ากันหมดเลย
เด้อ ให้เห็นด้วยให้เห็นด้วยเดี๋ยวมันหน่อยป๊อจะมา โอ เค ก็ก่อนครับสวัสดีปีใหม่ครับผมสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ สวัสดี สวัสดีปี จิมไปไหนอะจอย ดี สวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดี สวัสดีปีใหม่เอ้า โอ้ ครับก็เดี๋ยวเจอกันปี 2565 ครับผม